ทุกคนทุกคนเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่กันพอสมควร เพราะว่าซีนดาดฟ้าน่าจะเป็นซีนที่ทุกคนรอคอยทั้ง
อืม ค่ะ ซีนในตำนาน
จริง ใช่เป็นซีนในตำนานทุกคนรอคอยมาก เพราะว่าอยากจะรู้ว่าจะมาในรูปแบบไหน
อืม
จะแซ่บกันขนาดไหนก็คิดว่าน่าจะเป็นที่น่าพึงพอใจของแฟนคลับทุกคนที่ได้ชม แล้วก็เป็นที่น่าพอใจของนักแสดงเช่นกัน
เออ
ก็ก็ยังรอติดตาม feedback ใน อีพี
ค่ะ
อื่นๆเรื่อยๆ เพราะว่าเท่าที่อ่านมาก็ค่อนข้างโอเคเนาะเป็น
เออ
ชอบอะชอบแบบแต่ละคนก็จะแบบว่า อุ้ยดาวน่าสงสาร อุ้ยมินชีแรงมากชีไม่ยอมใครเลยอุ้ยอ้อมเธอไวมากนะอะไรเออคือเห็น
ใช่ ทุกคนจะเป็น
คนดูอิน
ใช่ทุกคนดูดูติดตามทุก story ของตัวละครไม่ได้ตามแค่แบบใครคนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกทุกเรื่องราวค่อนข้างน่าติดตาม
ค่ะ
เดี๋ยวคนนั้นก็จะเริ่มมาแล้ว คนนี้ก็จะเริ่มมาแล้วพอลล่าแรงมากพอลล่าเธออย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยตบกันมันมากเลยกับมิ้นท์เลยมันยัง่มีอะไรอีกเยอะที่ทุกคนยังยังไม่ได้เห็นตอนนี้แค่น้ำจิ้ม
ใช่ ด้วย ใช ด้วยความที่ character แต่ละคนอะชัดแบบชัดเจน
อืม
อ่า
ใช
มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแยกออกชัดเจนเนาะว่าว่าใครเป็นคนแบบไหนนิสัยยังไง
่ใช่
อืม
ใช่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 
ฐานะนักแสดงกดดันไหมหลายคนคือคือมันมีฉากที่มันพีคมันมีฉากในตำนานมันมีฉากหลายฉากที่มันแบบหลายคนจำได้ในฐานะของเราที่มันแบบต้องมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะแบบเครียดไหมกดดัน
อืม
ตรงนี้ต้องยกให้พี่ต่อเลยค่ะเพราะพี่ต่อไม่สร้างความกดดัน
อืม
อืมอืม
ระหว่างแบบเอ้ยมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบเอ่อเวอร์ชั่นก่อนและปัจจุบันอะไรเงี้ยคือไม่มีไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
อืม ถูก
ในกองเราจะคุยในเรื่องของอารมณ์ของตัวละครแล้วก็สิ่งที่ตัวละครต้องทำอะไรเงี้ย
อืม
เราจะโฟกัสปัจจุบันแล้วก็ความสนิทของเพื่อนเราสามคนพี่ต่อจะสนใจในเรื่องของอารมณ์ของตัวละครมากๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่เคยกดดันเลยว่าเอ่อเวอร์ชันก่อนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราก็อยู่ในยุคปัจจุบันเราก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตถามพี่ต่อเลยในฐานะผู้กำกับเราต้องเพราะว่ามันก็คนละเวอร์ชันแตกต่างมันก็แบบเออแต่ละปีพศอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ต้นไม้แต่ละต้นมันเติบเติบโตมาจากหน่อที่ต่างครับ
อืม
อ่า ต้นไม้มันก็ไม่เหมือนกันเนาะอืมค่ะ
<laughs> มันไม่มัน มันไม่เหมือนกันครับเอ่อภูมิอากาศสภาพแวดล้อมความชื้นมันต่างกันไปหมดครับเพราะฉะนั้นแต่ละต้นจะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับแม้ว่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันก็ตาม
ค่ะ อืมฮึ
เราปลูกแอปเปิลคนละที่มันก็ได้ผลแอปเปิลที่มันต่างกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันมี
คนคนละอย่าง อ่าฮะ
unique ของมันครับผมบอกอย่างนั้นดีกว่า
สำหรับเวอร์ชันนี้เราตีความใหม่ไหม
ใช่ครับค่อนข้างมีการตีความหมายเยอะก็อย่างที่บอกว่าเออคือแทนที่เราจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่ผู้หญิงแย่งผู้ชาย
อืม
แบบว่าผู้หญิงแย่งผู้ชายเออผมว่าถ้ามองให้ลึกมันมีอะไรมากกว่านั้นเราพยายามมองถึงว่าแต่ละคนแต่ละละครเนี่ยมี
อ่าอ่าอ่า
background ยังไงเติบโตมายังไงอะไรที่หล่อหลอมให้เขาคิดแบบนี้แล้วทำไมเขาถึงมาเป็นเพื่อนกันได้เอ
อืม อืม่
อถ้าผมมองว่าธันวาไม่ใช่ผู้ชายมันคือของอย่างหนึ่งที่มนุษย์อยากได้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละรูปแบบมีวิธีที่จะคว้ามันมายังไงอันนั้นมากกว่าถ้ามองเป็นปรัชญานิดๆนะครับ
อ่า ค่ะ
อย่างนั้นมาก
วินนี่สนุกไหมคะเล่นเรื่องนี้เราตัวแซ่บมาก
สนุกมากเลยค่ะ ค่ะก็
โอนสั้นมาก
ก็ยังเป็นยังเป็นละครในใจหนูอยู่ เพราะว่าเป็นเรื่องที่หนักมากๆพอสมควรค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จริงๆอยากไม่อยาก spoil เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ อี พี ต่อๆไปก็จะเริ่มเห็น
อืม
ตัวพอลล่ามากขึ้น ก็จะได้เห็นว่ามันมันเป็นเพราะอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
จะบอกว่าตัวนี้แซ่บไม่พอไม่พอไม่ไม่แพ้สามสาวเลย
อยากให้รอติดตาม มันคนละแนวกันเลยค่ะ คือเขาจะมาแบบโดดๆ มาแบบทุกคนคาดไม่ถึงจริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวพอลล่าหรือสิ่งที่พอลล่าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดูดีกว่าค่ะ แต่หนูรับรองเลยว่า
แต่แต่ชื่นชมน้อง
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะวินนี่
ชื่นชื่นชมวินนี่นะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องอายุน้อยด้วยเนาะ
อืมเด็กสุด
บวกกับเก่งมากต้องบอกเลยว่าเก่งมากแล้วก็แล้วก็กล้ามากๆอันนี้จริงๆแบบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ก็นี่ไงเห็นไอ้กล้ามากๆ
นับนับหนึ่งเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ทุกคนไปรอติดตามว่าไอ้กล้ามากๆนี่คือกล้าอะไร
เออมันจะพุ่งขนาดไหนใช่ไหม
<laughs> หนูก็ หนูอะตัวหนูเองดูหนูยังแบบใจหนูไม่สู้ที่จะดูตัวเอง เพราะว่าตอนถ่ายทำอะหนูยังถ้าสังเกตดูจริงๆ หนูไม่ค่อยไปดูดูย้อนหลัง เพราะว่า ตัวแม่ ก็ไม่ดูเลย
ไม่กล้าดู
เขาบอกว่าเขาไม่ไหว
แต่เราดู
ดูเราบอกเขาไม่ไหว
เออ อยากดูเออ
ตัวหนูเองก็ไม่ค่อยดูแต่ว่าก็จะคุยกันก่อนอยู่แล้วค่ะ ว่าเข้าไปจะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือทำอะไรบ้าง เราก็ถ่ายทำพอสุดจบแล้วหนูไปละ <laughs> ไม่ค่อยดูเพราะใจไม่ค่อยสู้ค่ะ
มารอดูทีเดียวเลย
มันหนักมากค่ะ ก็อยากให้คนดูรอดูใช่ค่ะ
แต่จริงๆครับใช่ แต่จริงๆต้องเสริมว่าตัวละครตัวนี้ก็จะมีแรงขับของเขาเหมือนกันในอีกแบบหนึ่ง
อือหือ
เอ่อในอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็ ต้องรอดูค่ะ
น้องดีม
ครับผม
เราเป็น แซบอะไรกับเขาไหมคะหรือจะมาอบอุ่นอย่างเดียวเลยคะ
คือผมคือผมไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ผมจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าคือเรื่องมันดราม่ามากแล้วอะไรเงี้ยเราเราอยากให้เรื่องมันผ่อนคลายมีจุดพักของเรื่องบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าถามว่ามีดราม่า
ดราม่ากว่าเดิม
ดราม่าใน part ของตัวเองไหมก็ก็หนักอยู่เหมือนกันผมผมคิดว่าผมดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ต่อแล้วก็เพื่อนเพื่อนนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยครับ
ได้พักไหม เออ ค่ะ
คือเรื่องนี้เหมือนเป็นละครที่ทำให้ผมซ้อมโตในชีวิตจริงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
นี่
ประมาณหนึ่งเพราะตอนนั้นผมผมเล่นผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโลกไม่ค่อยทันโลกไม่ใช่
ค่ะใช่
อืม
ไม่ทันแต่เหมือนแบบเรา มันยังไม่แมทกับชีวิตเราใช่เด็กน้อย
เด็กน้อย อ่าอ่า
พอได้เล่นเป็นตัวละครมาร์ทแล้วก็ชีวิตก็แต่ถ่ายจบแล้วมาชีวิตจริงเอ้ยจริงๆแล้วชีวิตมันก็แค่นี้ก็เหมือนที่พี่ต่อบอกว่าเราเอาความเป็นมนุษย์ออกมาเล่น
เออหลายคนชื่นชมพี่ต่อนะคะก็ได้ร่วมงานกับพี่ต่อ
ค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกแต่ต้องยกให้พี่ต่อจริงๆนะคะเพราะว่า
จริงๆค่ะ
หลายๆซีนก็อาจจะเป็นซีนที่เนื่องจากอารมณ์อาจจะกระโดดในช่วงที่เราถ่ายทำกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็จะมีวิธีดึงเราเข้าไปในตัวละครแบบเนียนๆ
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ตัวเขาจะมีวิธีของเขาซึ่ง
เขา
แยบยลมาก
เขาเหมือนคุณพ่อที่รู้นิสัยลูกของทุกคน
แยบยล เขาอ่านแล้วค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเขาก็สอนลูกทีละคนในรูปแบบที่แตกต่างกันไป
ใช่
โดยที่เหมือนไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าพี่ต่อจะมีวิธีพูดที่ทำให้เราคิดตาม
อะไรประมาณ
อ่า
ใช่แยบยลมากคนนี้
ยุ้มหัวครับยุ้มหัว
<laughs> ใช่ที่จริงหยิกอยู่ข้างหลัง
แอบหยิกแอบหยิก
หลายคนบอกว่าจะเป็นการถ่ายทำที่มันเรียวเน้นเรียวไม่
แบบหยิก
เดียว
ละครมากถูกไหมคะ
ค่ะ
เป็นการถ่ายทำครั้งแรกที่
เราเล่นกันจริง
พี่ต่อบอกว่าให้เล่นไปเลยเดี๋ยวกล้องรับเอา
ๆใช่ค่ะ
อยากเล่นอะไรเล่นไปเลยแค่อยู่ประมาณนี้พอให้แบบอาจจะอำนวยช่างช่างกล้องนิดนึงแล้วก็เราเล่นไปเลยไม่ต้องซีเรียสเอา
ไม่ฟิก
ใช่เอาตัวละครเป็นหลักเล่นเป็นเราเลยไม่ต้องกังวลอะไรเอาตัวละครอย่างเดียวห้ามกังวลอย่างอื่นอยู่ตรงนั้นอะคิดว่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวนอกนั้นเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ใช่ค่ะ
ขอ ขออนุญาตพูดถึง พิงพลอยกับพี่ธันวาหน่อยสำหรับเรื่องนี้บ้างเป็นยังไงบ้าง
ผมเหรอครับเอ่อในส่วนพิงพลอยนี่ก็เป็นการร่วมงานจริงๆกับพิงพลอยก็เป็นเรื่องสองเรื่องแล้วนะครับเอ่อพิงเป็นนักแสดงที่ดีนะครับ
อ่าพี่ต่อ
แล้วผมก็รู้สึกแบบว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นบทบาทที่ท้าทายสำหรับเขาด้วยในการเล่นเล่นพลิกบทมาเป็นตัวร้าย
อ่า
อ่าแต่ต้องบอกว่าเป็นตัวร้ายที่น่าสงสารนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่าเป็นตัวร้ายที่สวยมากด้วยในเน็ตก็พูดกันอย่างนั้นเอ่อพิงพลอยเป็นนักแสดงที่เก่งครับ
ใช่ ใช่สวยมาก
แล้วก็ผมว่าเขาสามารถเล่นบทราชิดาได้ดีมากๆด้วย เอ่อเขาไม่ใช่ร้ายที่แบบว่าที่คนดูจะรู้สึกว่าฉันเกลียดไอ้ตัวนี้ร้ายไม่มีเหตุผล แต่มันจะมีที่มาที่ไปทุกอย่าง แล้ววิธีการแสดงออก inner ของเขาสายตาเอ่อเป็นนักแสดงที่พัฒนาขึ้นมากครับสำหรับพิงพลอย
อืม
ของธันวาเนี่ยผมผมมองเขาว่าเขาเป็นนักแสดงที่มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว ในเรื่องของ inner นะครับ แล้วก็เขาเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างจะตรงจริตกับผมที่ไม่ค่อยจะตามบทเท่าไหร่
อ่า
ผมชอบให้นักแสดง improvise ซึ่งผมตัวผมก็ชอบ
อ่า
improvise ด้วย แล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้ทุกอย่างมัน real ขึ้น
อืม
เอ่อผมไม่เชื่อว่าการที่คนเราจะต้องพูดตามตามตัวหนังสือที่เขียนมาในบททุกคำเป๊ะๆแล้วมันจะใช่ มันควรจะปรับให้เหมาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วผมว่าธันวาทำได้ดีครับ
นั่งใจแต่
เร่งไม่ชอบค่ะ
อ่า
เร่งเร่งไม่ได้ หนูเป็นคนสุรินทร์ค่ะ <laughs> ก็คือก็คือในในเรื่องนี้ก็จะเป็นอ้อมเขาต้องมาเรียนอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวกกับเอ่อหนูก็ถามพี่ต่อแล้วแหละว่าเอ่อเราจะพูดภาษาใต้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่แบบเอ่อ ตัวหนูไม่ได้ชำนาญเรื่องภาษาด้วย แล้วก็แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณพ่อ เขาเรียกแบบเหมือน
อ่าถ้าพูดไม่เหมือนอย่าพูดดีกว่าใช่ไหมอืมถ้าพูดไม่เหมือนอย่าพูดดีกว่า
ใช่อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะก็เลยเลยบวกกับเออเรามีฉากที่ใต้น้อยด้วยแล้วก็เป็นการแค่แบบว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วก็กลับไปที่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าเอาเราเราก็เลยติดความหมายว่าเดี๋ยวพูดเป็นภาษากลางดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ฉากขี่มอไซค์ก็เหมือน
ยังไงนะคะ
ดูแบบดูเป็นเด็กต่างจังหวัดดีน่ารักดี
อ่า
เอาหน้าตาก็เหมือนเด็กต่างจังหวัดอยู่แล้ว
จ
โอเคเหรอ
ริงๆจริงๆหนูก็เอาตัวเองเข้าไปเล่นนะ
น่ารักน่ารักมาก
แต่เวลาแปลงขึ้นมาแล้วสวยนะครับ
ต้องฝากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆ ชีวิตของแบบสาวๆเรื่องราวต่างๆ เรื่องนี้มันจะไปในทิศทางไหนต้องต้องรอดู
ครับ
อ่ะปูเป้ปูเป้กัน
ไล่ก่อนเลยไล่ไล่ก่อนเลยก็ได้ครับเชิญครับ
อ่ะ อ่ะพี่จีพี่จี
ก็
ฝาก
จริงๆอาจจะเป็นละครที่ถูกรีเมคมาแต่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะถูกปรับโดยที่ทุกคนอาจจะเหมือนจะเดาออกแต่หนูคิดว่าเดาไม่ออกเพราะว่าแน่นอนที่อย่างที่พี่ต่อบอกส่วนใหญ่จะเป็นการ improvise ซะส่วนใหญ่
อืม
บทอาจจะยึดเป็นแก่นแต่ส่วนใหญ่นักแสดงก็จะมีการเล่นเข้าไปเองโดย inner เพราะฉะนั้นแต่ละซีนมันก็จะมีความสดมากพอสมควร และแน่นอนว่าหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบแน่ๆในเวอร์ชันนี้ไม่แพ้กับเวอร์ชันอื่นๆค่ะ
ปูเป้
ค่ะก็สำหรับปูเป้นะคะเรื่องกุหลาบเล่นไฟนะคะเป็นเรื่องที่เอ่อ มันมีความจริงอยู่ในนั้นเยอะมากของของชีวิตมนุษย์คนทั่วไปบวกกับมันมีบางเรื่องที่มันก็ตรงกับปูเป้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าอืมอันเนี้ยแหละที่เราอยากจะถ่ายทอดออกมาแล้วทุกๆตัวละครก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเวอร์ชั่นของที่อยากจะสื่อได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเราทุกคนอะโฟกัสที่ character ของตัวเองและ และมันหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราไปถ่ายทำอะค่ะมันไม่ได้เป็นการแสดงอะมันเป็นการที่เหมือน ตัวละครในเรื่องนั้นมาเจอกันแบบจริงๆอยากจะให้ดูมากกว่าค่ะว่าเอ่อ
อืม
มิตรภาพของเราสามคนอะมันแน่นแฟ้นมากๆเลยแต่ว่าความเจ็บปวดมันก็มากเหมือนกันยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับอ่าสำหรับผมนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าจริงๆแล้วผมอยากให้ติดตามเรื่องของการแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้มากๆเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆด้วย แล้วก็ถ้าคุณอยากได้ความแซ่บอ่าคุณได้ ถ้าคุณอยากได้อย่างอื่นๆที่มากมากกว่าความแซ่บคุณรอดูความสวยของนักแสดงก็ได้ครับทุกคนสวยหมดโอเคฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ พูดกันไปหมดแล้ว <laughs> คือตัวหนูเองก็อยากจะฝากทุกคนคอยติดตามดีกว่าว่าเอ่อเนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปในทิศทางไหน แต่ว่าก็เหมือนที่พี่ๆเขาพูดไปอะค่ะว่าเวลาเราไปทำงานเราเหมือนเราไปเป็นตัวละครนั้นจริงๆ ซึ่งตัวหนูเองอะอย่างที่บอกว่าโอเคมันเป็นละครที่รีเมคมาจริง แต่ในพูดในฐานะนักแสดงที่ทำงานเรื่องนี้หนูลืมคำว่ารีเมคไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่าในระหว่างที่เราอ่านบทหรือในระหว่างที่เราไปทำงานกันจริงๆอะ เราไม่เคยพี่ต่อจะพูดเสมอว่า คือลืมเรื่องนั้นไปได้เลยมันมันมันไม่ใช่เรื่องของเราละเราอันนี้คือแบบเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเราแล้วเราก็ปูทุกอย่างขึ้นมาด้วยกันเองของเรื่องนี้เลยอะค่ะก็อยากจะให้ทุกคนที่เคยติดตามกุหลาบเล่นไฟโอเคถ้าชอบก็ฝากติดตามของพวกเราหรือถ้าไม่เคยดูก็ลองเปิดใจดูหนูเชื่อว่า มันจะเป็นอะไรใหม่ๆปรับให้เข้ากับยุคสมัยด้วยอะค่ะแล้วหนูรับรองว่า พูดในฐานะนักแสดงยังบอกว่าสนุกแล้วหนูยังอินเลยคิดว่าคนดูน่าจะสนุกเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
รีมปิดท้าย ทุกวันจันทร์อังคารเนาะ
ยาก ครับผมก็
นะครับ
ก็จริงๆพอยหลักของเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากความรักครับผมทุกตัวละครเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวคือต้องการความรักแต่ต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้วิธีไขว่คว้าความรักด้วยวิธีไหนก็ฝากติดตามนะครับกุหลาบเล่นไฟครับทุกจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งครับ
ถ้าไม่ติดตามจะฟ้องใช่ไหมเป็นทนาย
ใช่ครับฟ้องแน่ฟ้อง
ใช่
เป็นทนาย
โอเคค่ะ ขออนุญาต insert ทุกคนสุดยอด
ขอบคุณนะครับ